ค่ะ ทักทายกันกับเห็ดปวกนะคะ พี่น้อง มึงมีแต่ดอกงามงามค่ะ เมื่อแต่เขาปลามานะคะกับมาพอเลย ไปลุ้นติดตามซอยกันเรื่อยๆนะคะ พี่น้องว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดมื้อนี้ อืม บาดขาไหมพี่น้อง อย่างงามเลยค่ะ หาดอกเลยค่ะ แหกหมานะคะ ดอกนี้เป็นเห็ดไข่นะคะ งามงามค่ะพี่น้อง ติดหิน บ้านนั้นค่ะ จะไปหินค้าค่ะค่ะ ดอกงามดีอยู่พี่น้อง สับกันลงมา ดอกนี้เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ ก็ยังว่าอยู่นี่ล่ะ
อุ้ย
อย่าพัก
นางร่อง ว่าด้วยกัน
ดูอยู่ เหลือเพิ่นดอกนึงค่ะ
มาจิ้มเห็ดปวกหัวแดง
เห็ดปวกฟานค่ะพี่น้อง ปูน
ออกของดีอีกแล้วพี่น้อง
<laughs> แค่กระมูหน่อย channel นะคะ สวยๆทั้งนั้นค่ะ จิ้มเลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น อืม
นั่นครับพี่น้อง งาม ของไฟ
สวยพี่น้อง ปกติเราขุดเห็ดปวกเขาสิกบไว้จั่งซี้ตลอดนะคะ ปีหน้าเพิ่นสิได้ขึ้นหม้องเก่าอีกหม้องนี้สองดอกเลยค่ะ หัวเพิ่นค่ะ
นี่เห็นดอกนึง
ไม่แต่ขี้หินเถอะเนาะพี่น้อง
อ๋อ
เยอะไหม มันติดหินเยอะ อืมหินหินเยอะมาก ว้าพี่น้องเราเบิ่งสองดอกนี่ บอกบอกอวบเลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ ขางพี่ก็มี สวยๆเลยค่ะสวยๆเลยค่ะ นี่ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่แหละ อีกดอก อืมกดไม่ลงดอกใหญ่เบิ่ม
นี่ครับ
อุ้ย มีดอกน้อยด้วย สามสิบบานแล้วค่ะ พี่น้อง
นะครับ จะสอนเห็นดอกไง
ได้ขาบ่เนาะ มีแต่ขี้หินอะค่ะ โอ้ได้ซ้ำนี่เลย
นี่ครับ ครับ ตั้งนี่ดอกนึงพี่น้อง มันแต่หิน
ขาเน้นๆ เบิ่งหม่องนี้ได้นะคะพี่น้อง บานแล้วแต่ว่าก็สวยอยู่นะคะ บานสวยๆ คนขึ้นเข้าไล่ปานนี้ก็ได้บานนะ เห็ดเฮาค่ะเห็ดเฮา นี่ดอกนี่ เห็นลายนะคะ นี่ค่ะงามๆพี่น้อง สามดอก งามค่ะ แบบนี้ซอกหินดีดีค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดปวกนะคะ มีทั้งตูมทั้งบานนะคะ แต่ว่ากระดอกงามอยู่ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจไก่น้ำแน่ด้วยค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ